เนนนะอันดับแรก เนนเปิด อี เอ็กซ์ ไฟล์ขึ้นมานะครับ อ่าหลังจากดาวน์โหลดไฟล์ที่โยมพี่ส่งให้เสร็จนะ เนนดาวน์โหลดโปรเจกต์เข้ามาก่อนนะ อ่า โอ้โห บันตะไทยเดี๋ยวแป๊บนึง เอ่อ ลบเอาไป หมวยไปมา เดี๋ยวแป๊บนึงนึงเนี่ย อืม เดี๋ยวโยมพี่จะลบตัวนี้ทิ้ง นะครับ ลบตามนี้หลังจากนั้นเราแตะเราแตะไฟล์ตัวนี้ออกมา ตอนนี้ โยมพี่ไม่ใครบอกได้แล้วแม้กระทั่งแอตติก นะเอาแตะแตะไฟล์มาเลย พี่ไม่ได้ใส่รหัสนะ อ่าเส้นทางปัจจุบันแตกมา รอครับ บันทึกหน้าจอมันก็จะหน่วงหน่อยถ้าไม่ได้บันทึกมันจะเร็วกว่านี้ เพราะว่าโทรศัพท์พี่มันบันทึกละเอียดอะ เออ นะแตะเสร็จแล้ว เออเนน โยมพี่ก็ไม่รู้นะว่าโทรศัพท์เนนอะเป็น Android ตัวไหน ถ้า Android สิบเอ็ด นะ โยมพี่ซื้อโทรศัพท์ใหม่ โยมพี่ใช้ไม่ได้โยมพี่ให้พ่อ คือมันใช้ไม่ได้เนนต้องใช้ Android สิบ นะนะครับอันดับแรกเนี่ยถ้าเราเคยเข้าใช้งานแอป เอ ไอ ดี แล้วล่ะ เคยใช้เข้าใช้งานแอป เอ ไอ ดี อี แล้วอะ เนนกดแช่เลยไปล้างข้อมูลแอปก่อนเลยนะครับ อ่ะไปล้างแคชข้อมูลทิ้งก่อนเลย ทำให้แอป มันว่างเปล่านะครับเดี๋ยวเราค่อยไปจัดการกัน อ่ะ ล้างข้อมูลออกไปก่อน อืมล้างไงละหลังจากนั้นเปิดแอปขึ้นมาครับ เดี๋ยวเขาเอากับโยมพี่ไปที่นี่ทีละนิดเท่าไหร่นะลูกเนี่ยนะมากดข้างล่าง อืม ตัวนี้ โยมพี่จะให้เน้นเปิดโปรเจกต์เองกดอนุญาต นะครับถ้าขึ้นมางี้ไม่ต้องสนใจนะกดออก นะครับเนน เอ่อ เรากดไป นะครับตรงนี้เราเลือกเข้าไปที่ตรงตรงนี้เนี่ยตรงนี้ ไฟล์โฟลเดอร์อยู่ตรงนี้กดเข้าไป อืมเลื่อนหาที่โฟลเดอร์ดาวน์โหลดนั่นเองนะ นี่รู้อยู่หรอก ตรงนี้ตรงนี้ พี่ทำให้ดูช้ากึ๊บเจอแล้วเห็นไหม อ่าโปรเจกต์สามเณรเห็นไหม ไออันข้างล่างเนี่ย นี่ไม่ต้องยุ่งเราใช้ตัวบนแตะเข้าไปเลยครับ แตะไปเรื่อยๆนั่นเองนะ อ่าแตะเข้าไปครั้ง ถ้ามันเป็นมาอย่างนี้ปั๊บแล้วอ่ะ ให้เนนมากดตรงนี้ ก็เปิดโปรเจกต์นะครับเปิดโปรเจกต์ขึ้นมานะโปรเจกต์ที่พี่เขียนขึ้นมา อ่ะเนนกด yes ไป นะครับรอนะครับ yes ไปทีนึง นะครับ รอมัน run นะครับ ผมก็โอ้ยลูกศิษย์ผม ทำไมหายไปกับผมแบบนี้วะ เกลียดอะไรผมผมก็คิดในใจอยู่ แล้วผมไม่ทักไปถามนะผมก็เลยไม่รู้เรื่องราวนะถ้าเป็นอย่างนี้ก็ปล่อยไปก่อนนี่ ใจเย็นๆครับ ใช้เวลาอยู่นะกดไปอีก หลังจากนั้น เราเลื่อนมาดูเนี่ยเราเลื่อนลงมาดู นะครับ เลื่อนมาดูเนี่ยเนี่ยอ่ะไอ้นี่ไงไป เอ บี ซี อืม จำนักจำหนากันไม่ใช่เหรอ เนี่ยสังเกตตรงนี้ตรงนี้ตรงมันขีดถูกละโปรเจกต์พร้อมเปิดละ นั่นเองนะโปรเจกต์ของเนงก็ยังไม่มีใครเหมือนหรอกทิมไปเลยครับ อืม ตรงที่มันเป็นสามเหลี่ยมมันเนี่ย รอครับ อืม อันนี้แหละคือ จะติดตั้งแอปออกมาละ นี่คือเปิดโปรเจกต์ ถ้าเราจะแก้อะไรในแอปอ่ะ ต้องอีกทำอีกคลิปนึงเนี่ย ยาวมันไม่ใช่ทำง่ายๆ แต่ก่อนโยมพี่ก็ไม่รู้ โยมพี่ไม่ให้เขาบอกให้เขาหลอกอ่ะแอตติดก็หลอกพี่ พี่ถึงไม่คุยด้วยไงยันทุกวันเนี่ยแม่งเกลียดเขากระดูกดำเลย ทักมาหาพี่นะพี่พี่ไม่คุยนะ กับพี่ติ๊กอะ เนี่ยรอจนมันถึงร้อยเปอร์เซ็นต์อะ ตายแล้วเนี่ยแล้ว จำรหัสที่ให้ผมมาได้ไหมน่ะ ถ้าจำรหัส มาไม่ได้นะอัพไฟล์ขึ้นแอปไม่ได้นะผมบอกไว้ก่อนนะ เนียนจำได้ไหมรอบสุดท้ายที่ตกลงกันห้าร้อยแต่เนียนไม่มีตังค์ผมไม่เอาแต่เนียนต้องจำรหัสที่เนียนให้ผมมาให้ได้แล้วเนียนอัพไฟล์ขึ้นไป ถ้า เนียนล็อกไฟล์ แซด ไอ พี ไม่ตรง มันอัพขึ้นแอปไม่ได้นะ มันไม่ใช่แอป ที่อะไรนะไอ แอป Lambo เขียนมานะ มันตัวใหม่นะเนี่ย แลมโบ้ก็ไม่รอดเจ๊งไปแล้ว พี่พี่ก็ว่าไอ้คนประเภทนี้แม่ง มันเจริญหรอก แม่งรู้อะไรก็ไม่ยอมบอกกันตามตรง ถ้าทำแบบทำยังไงแบบ พี่ก็บอกอยู่พี่ไม่ค่อยเก่งเรื่องแอป แม่งเห็นแกได้เห็นแกเอา ไอ้เหี้ย อืม รอแป๊บนะ ทาง Google กับทาง Play Store มันตรวจสอบอยู่ แปดนาทีแล้วลุงเนี่ย รอจนกว่าจะเสร็จ คงใกล้ละใกล้เต็มละ อ่ะเรียบร้อยละ รันมาเป็นแอปละเนี่ยเรียบร้อยตัวใหม่ล่าสุด ของเนน เอ่อไปสิบนาที เปิด หมดกะโยมพี่ไปเท่าไหร่วะ ฮะ ทำไมจะจะทิ้งมีกลางคันแบบนั้นเล่าทำว่างอ่ะ เงินก็แปะลิงก์ไว้สองลิงก์ ก็ได้ ถ้าติดต่อนี้ไม่ได้ให้ติดต่อหาโยมได้ โยมบี้ได้เยอะโยมพี่ก็แบ่งให้เนน อ่ะโยมพี่จะลองที่อัปเดตดู อืม อืม เนี่ยมันก็ยังอยู่นี่หว่า อ่า อัปเดตวันนี้ยี่สิบแปดเป็นหนึ่ง อันนี้มันเดือนสามไปแล้ว มีแต่ไฟล์เก่าๆมันอยู่ เนนใช้รหัสอะไรนี่จำได้ไหม ถ้าจำไม่ได้มันจะเอาไฟล์ขึ้นไม่ได้นะ เออเดี๋ยวรอจน มันเปิดเสร็จก่อน <coughs> มาละ อืม โปรเจกต์ตัวใหม่ อืม วี ไอ พี พวกนี้ไม่ใช้แล้ว ลบ วี ไอ พี ออกแล้วก็เนนก็เอาไฟล์ขึ้นใหม่ๆนะเนนนะ แค่นี้นะพี่ปิดคลิปละ